การเป็นมันก็มั่วมันมั่วมันทั่ว มองว่าเห็นเลยทั่วเลยบังเลยที่หาวันนี่แหละมันแกงออกแกงออกตาท่วมเลยเลยน้ำตา
อืม
วันนี้แห้ง
เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้ ความรู้สึกว่าไอ้ที่มันมัวมั่งอะไรมั่งมันสบายตาขึ้น
น้ำตาจะไหลแล้วก็มีวุ้นในตาทานดีคอนแทคระยะสิบวันวุ้นในตาก็หายไป
มีอาการตาผ้ามัวแล้วมันมีเหมือนเหมือนมันมีแสงขาวขาววิ่งผ่านตาหมอเขาก็บอกว่าเป็นต้อกระจกพอเดือนแรกก็เห็นผลแล้ว เห็นผลว่ามันดีขึ้นมากสายตาเราดีขึ้นมาก
ดวงตามัว มองไม่ชัด
แตะกอนก็เป็นตา แล้วก็เป็นต้อเนื้อ
ฉันมีอาการเกี่ยวกับตานะคะเป็นโรคน้ำตาไหลแสบตาเคืองตาแล้วก็คันตามากเลย
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับ
ดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่สุด
ดวงตาสำคัญกับผมมากๆเลยครับ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากค่ะ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญกับดิฉันมากนะคะ
รักดวงตากับดีคอนแทค
อาการเป็นมันก็มั่วมันมั่วมันทั่ว มองว่าเห็นเลยทั่วเลยบังเลย
คุณยายเริ่มทานวันละกี่เม็ด
สองเม็ด
วันละสองเม็ด
เช้าแรงที่หาวันนี่แหละมันแกงออกแกงออกน้ำตาบ่มีโอ้ยตาท่วมเลยเลยน้ำตา
อืม
วันนี้แห้ง
อืม
ก็ขึ้นดีใจขึ้นดีใจเลย มันแห้งดีมันแกงออกมันบ่ควนมันบ่ถั่วเห็นเห็นแกงดี
อืม
เห็นใสดี
อืมมองอะไรก็เห็นจากที่มองไม่เห็น
เออเจ้าว่ากินไปหลายก็นี่มันสิบ่แกงแก้วก็นี่บ่ว่าซั่นดอกดีคอนแทคดีจริงๆโลโก้เลย
น่ายกโปเลยวันนี้
เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว
ข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ ก็ประมาณเกือบหกเดือนแหละนะคะ ช่วงนั้นก่อนผ่าตัดประมาณหนึ่งเดือน ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้จะทำให้ตานี่แบบแข็งแรง
แข็งแรง
ถ้าผ่าตัดก็จะทำให้หายไว
ก็เลยตัดสินใจลองทานก่อนที่จะผ่าอีกข้างหนึ่ง
ใช่เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกว่าไอ้ที่มันมัวมั่งอะไรมั่งที่ทำมาแล้วอะนะ
ค่ะ
มันสบายตาขึ้น ปกติจะแดง
ค่ะ
ในตาเนี่ยนะมันจะแดงในช่วงตรงนั้นน่ะเรามีความคิดว่าคงจะเป็นเพราะเรากินตัวนี้
ตัวนี้ก็คือตัวดีคอนแทค
เออดีคอนแทคนี่แหละค่ะ
หลังจากผ่าตัดตาไปแล้วทั้งสองข้างนะคะ ยังคงทานดีคอนแทคอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้อาการมองเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ชัดค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้คุณยายให้คะแนนตัวดีคอนแทคเต็มสิบนี่คุณยายให้เท่าไหร่ดีคะ
ก็คงประมาณเต็มกันมั้งคะเพราะว่ามันดีอยู่
ทีนี้น้ำตาจะไหลแล้วก็มีวุ้นในตามันเคืองเคืองทานดีคอนแทคระยะสิบวันวุ้นในตาก็หายไปน้ำตาที่ไหลก็หายไปรู้สึกดีมากประทับใจมากค่ะกับดีคอนแทค
มีอาการ ตาผ้ามัวแล้วมันมีเหมือนเหมือนมันมีแสงขาวๆวิ่งผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยมันขับรถกลางคืนก็ลำบากมากเลยทำให้เรา มองไม่ชัดมองไม่เห็นเวลารถสวนมาแสงไฟแยงตาทำให้ตาเราแสบตาก็เลยไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่าเป็นต้อกระจก จะให้ผ่าสามเดือนถึงจะได้ผ่าก็พอดีมีเพื่อนไปเจอเพื่อนเล่าให้การให้เพื่อนฟังเพื่อนมาแนะนำว่าให้ใช้ดีคอนแทคก็เลยลองใช้ ดีคอนแทคพอเดือนแรกก็เห็นผลแล้ว เห็นผลว่ามันดีขึ้นมากสายตาเราดีขึ้นมากแล้วก็ได้ทานต่อมาเรื่อยๆจนครบสามเดือน แล้วปรากฏว่าอาการดีขึ้น แล้วก็หายไป เป็นปกติให้ลองทานดูนะครับของเขาดีจริงๆ
ดวงตามัว มองไม่ชัดคันแสบเลย
อืมคุณยายทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปกี่กล่องแล้วถึงดีขึ้น
สามสี่กล่องมาแล้ว
อ๋อแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
แต่ก่อนก็เป็นตา แล้วก็เป็นต้อเนื้อไปผ่าสองเสียแล้วก็บ่หายมันขึ้นอีกคือเก่า บัดนี้อยู่ต่อมาเนี่ยก็เลยมีลูกมีหลานเอายาดีคอนแทคมาให้กิน กินแล้วรู้สึกว่าดีบัดนี้ตาแก้งเห็นหุงเก็บกากเขาก็ได้เดี๋ยวเนี่ยเตะได้ปิดปิดพุ่นละพุ่งเสียงจังเสียยกขึ้นตะกี้งุ้มเศร้าๆมองบ่เห็นได้จังเสีย งุ้มซองจังเสียมืดมืดถอดบ่เห็นดิพ่อแม่พี่น้องคันถ้าว่าเป็นคือจังในนางเว้านี่ เอามากินเด้อมันสิได้ดีขึ้นยาเขาเนี่ยดีดี ดีจัง ว่าเป็นเทวดาลงมาโปรดพุ่นละเว้ยเนาะ
ฉันมีอาการเกี่ยวกับตานะคะเป็นโรคน้ำตาไหลแสบตาเคืองตาแล้วก็คันตามากเห็นภาพ ดำๆเหมือนหยักย่ายลอยไปมาในอากาศดิฉันก็กลุ้มใจมากเลยค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนำดีคอนแทคให้ดิฉันทานนะคะฉันทานไปได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ อาการต่างๆคือแสบตาเคืองตาคันตาน้ำตาไหลนี่หายหมดเลยค่ะ เหลือแต่ภาพหยักใยที่ลอยไปมาก็จางลงดีขึ้นมากเลยค่ะนั่นดีใจมากก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาทานดูนะคะ